สวัสดีครับพี่น้องสู่คูสุคนครับมาพบกับคุณวันพาแซ่บวันนี้คุณวันได้ น่องไก่หนึ่งสมุนไพรพี่น้องครับผมมาสู่แซ่บเป็นน้องคุณวันแล้วพี่น้องวันนี้หนึ่งใส่เห็ดฟางนะครับแล้วก็มีบวบหอมพอพี่น้อง มีผักสลัดมาแก้มมื้อนี้มาแซ่บๆไปน้องคุณวันแล้วพี่น้องครับผมมามามาทางไก่ทางไก่ นะครับ ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องมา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  แซ่บๆน้องกันพี่น้องมามามา ไก่หนึ่งสมุนไพรพี่น้องเอ้ย อืมหอมแซ่บๆเลย หนึ่งใส่เห็ดฟางพร้อมนะครับ ขออนุญาตจิ้มเห็ดฟางก่อนนะพี่น้องครับผม อืม อืมเห็ดฟางแซ่บดีพี่น้องวันนี้ครับมา ทั้งไก่ทั้งไก่ เสียบๆไปต้องกันพี่น้อง ไก่หนึ่งสมุนไพรพี่น้อง ช้ำๆหลด มาแบบเป็นน่องกินแบบเป็นน่องแล้วพี่น้อง มามามา ใส่ข้าวเหนียวข้างเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย จำก่อน มา อืม อืม แบบเปื่อยๆเลยพี่น้องครับผม ขออนุญาตใส่มือจานเลยพี่น้อง เห็ดฟางดอกกำลังพอดีแซ่บพี่น้องผม น่องแบบอวบๆเลยพี่น้อง น้ำแบบอย่างนัวแซ่บพี่น้อง อื้อหือ น่องแบบใหญ่ๆพี่น้อง นึ่งน่องไก่สมุนไพรนะครับ โอ้ย แซ่บคักครับพี่น้องนะครับ น้ำไก่ที่ออกมานะครับ น้ำไก่ที่ออกมาเนี่ย โอ้ย อย่างกลมกล่อมเลยพี่น้องนะครับ ซดกินนี่ โอ้ย หวานนัวแซ่บครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่มารับชมนะครับ คอยสนับสนุนนะครับ คอยเติมกำลังใจให้ขุนวาล สืบมานะครับ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ ฝากรับชมคลิปวิดีโอใหม่ถัดไปของขุนวาลกันนำนะครับ คำใดกิริยาใดนะครับ ผิดแล้วบ่สุภาพขอโทษขออภัยพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ